กราบเรียน ดวงวิญญาณ ของคุณวัฒน์ วรรลยางกูร กราบเรียนลูกๆของคุณวัฒน์ สหายร่วมรบที่เคารพครับ ผมกับ วัฒน์ วรรลยางกูรมี ความใกล้ชิดกันด้านอุดมการณ์ ท่านเข้าป่า ไปเป็นทหารทปท.กับผม พร้อมทั้งครอบครัวเพียงเกต นำโดยนายทองปักเพียงเกตพ่อผมและแม่ พี่น้อง9 คน ก็เข้าร่วม ต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเหมือนกัน อยู่ในป่าเราไม่รู้จักกันครับ เพราะอยู่กันเราอยู่คนละที่ ผมอยู่ 5/1 ชายแดนอีก40 กิโลถึงประเทศจีน สำนัก A30 กับคุณวิสาคันทัพ ทำงานด้านวัฒนธรรม ทำงานเรื่องเพลง ออกมา เมื่อ เขาให้ออกมาเราก็ออกมา อยู่ในเมือง ตอนหลังถึงว่าทราบว่า ภรรยาของคุณวัดคือคุณเล็ก กับภรรยาของผม สหายนาหรือสสเยาวนิชเพียงเกต เขาเรียนที่เกษตรศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ด้วยกัน เราจึงมีความสัมพันธ์ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งไปเยี่ยมซึ่งกันและกัน ตอนนั้นคุณวัด ยังไม่แตะแอลกอฮอล์นะครับ เป็นนักเขียนที่ดี หลังจากคบกับผมก็เสียคนเลย เริ่มร่ำแอลกอฮอล์เพราะผมเป็นทนายความ ออกจากป่ามา เราจึงมีความผูกพันกันมาก ก็ผมสูญเสีย น้องคนหนึ่งคือนายอดิศรเพียงเกตสหายหมอก ที่จังหวัดน่าน จนป่านนี้ก็ยังหากระดูกไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส เอาคุณวันที่คุณวัดเอากระดูกมาจากฝรั่งเศส พร้อมทั้งกระดูกของสหายหมอก ทำงานร่วมกันในวันนี้ด้วย ท่านทั้งหลายครับ เขาผูกพันกับครอบครัวผม คุณวัดมีข้อเขียนมากมาย ทั้งเรื่องสั้นเรื่องยาวภาพยนตร์ คุณวัดวรรลยางกูร ให้เกียรติ เขียนหนังสือเล่มหนึ่งให้แก่คุณพ่อทองปักเพียงเกต ไล่เลี่ยกับคุณเขียนหนังสือให้แก่คุณไขแสงสุขใส งานเขียนของเขา ชื่อว่าลูกบ้านนอกหำบ่หดทองปักเพียงเกต สารนิยายชีวิตบนทางดาว ขาวชมพูแดงเขียว วัฒน์ วรรลยางกูรครับ หนังสือเล่มนี้ผมไม่คิดว่าจะเป็นหนังสืออนุสรณ์งานศพของพ่อผม เมื่อปี 50 ณ วันนี้ผมเชื่อมั่นว่า ทั้งสหายมุ่งทองปักเพียงเกตและสหายร้อยกำลังร่ำสุรากันอยู่บนสวงสวรรค์ครับ ปรบมือให้ทั้งสองท่านบนสวงสวรรค์ ที่พูดนี้การต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดครับ การต่อสู้ต้องรุ่นต่อรุ่น เราไม่เคยได้รับชัยชนะเลยนะครับ มีแต่ความพ่ายแพ้ แต่ความพ่ายแพ้มันเป็นบทเรียนให้เราเข้มแข็งขึ้น ผมเอง หลังพฤษภา 53 ก็ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน เป็นปี กลับมาก็ถูกฟ้องเป็นผู้ก่อการร้ายทั้งๆที่เพียงแต่เป่าแคนเฉยๆมันโหดเหี้ยมครับ รุ่นต่อรุ่นต้องส่งงานให้กัน ทุกรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งนั้น ที่จะเสริมงานของคุณวัฒน์ วรรลยางกูร เสริมงานของประชาชนประชาธิปไตยให้เข้มแข็งต่อไป คุณวัฒน์เขียนเพลง จากลานโพถึงภูพาน ผมเขียนเพลงลูกจะกลับพร้อมกับชัย ผมขออนุญาตแนะนำนักร้องเสียงดีคุณรัตนามฤคพิทักษ์ครับโชว์หนะครับสหายแขกครับ
ตรงนี้มันต้องวัดใจด้วย
ร้องเพลง เราก็ต่อสู้เขียนเพลงคำเรียกร้องของเลขาธิการร่วมกัน เราเป็นศิลปิน ทุกคนต้องตามไปอยู่กับวัดครับแต่ภารกิจเพื่อประวัติศาสตร์ ทางประชาธิปไตยต้องดำเนินการต่อไป ขอให้ดวงวิญญาณของเพื่อนของสหาย อยู่ บนแดนสวรรค์ที่มีเสรี ลูกๆที่อยู่นี่ผมจะทำหน้าที่เป็นพ่อเอง เพราะผมเคยทำหน้าที่เป็นพ่อสู่ขอ ลูกสะใภ้ให้แล้ว จะทำหน้าที่แทนคุณเล็ก และทำหน้าที่แทนคุณวัฒน์ วรรลยางกูร
ไปพอสอนแล้วเนี่ยสนใจครับ
ขอให้คุณวัฒน์ วรรลยางกูร จงมีความสุขเพราะ คุณยังไม่ตาย คุณยังยืนอยู่ อนุสรณ์สถาน 14 ตุลา 2516 แห่งนี้คุณยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์ที่มันยึดอำนาจประชาชนไป ปรบมือให้วัฒน์ วรรลยางกูร วัฒน์ วรรลยางกูรยังไม่ตายครับ